เจ้ากราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้เพจกินแอลกับนิววันนี้ หันก็เจ้า <laughs> วันนี้น้องจะมา นี่ตะกี้ไปแอลกาดมา ปะผักกาดน้อยเหมาะเหมาะวันนี้จะมาซ่าผักกาดน้อยใส่ปลากระป๋องเจ้า น้องก็เตรียมพริกเตรียมหอมเดี๋ยวน้องจะจีแล้วเนอะวันนี้จะไปว่ากันเนอะวันนี้น้องจะใช้อันจีเตาแก๊สเพราะว่าวันนี้บรรยากาศฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วเจ้าเดี๋ยวกลัวไปตั้งไฟแล้วกลัวว่ามานั้น ไอ้อย่างก็ จะ อากาศกลัวเกิดฝนตกฝนเฮามาแล้วมันจะบาตานเจ้าจะไปว่าน้องขี้ขานเนอะเดี๋ยวเฮามาพอกันนะเจ้าเดี๋ยวน้องขอจีพริกสักกำเนอะ เจ้าเนี่ยผักกาดน้อยนะ อันนี้ก็เริ่มมาน้อยจะได้เนาะหมกวัยรุ่นแล้วเนาะหมกคนแปลงนะกะแน่นแหละ เจ้าไปได้มาแสมมัดหมกหมกหมกงามเดี๋ยวน้องขออนุญาตเอามันไปล้างเอาไปไซแล้วเดี๋ยวอันจะไปซอยแล้วก็มายำนะเจ้าไปเดี๋ยวน้องไปล้างก่อนเนอะ เดี๋ยวอันผักกาดน้อยน้องก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนอะเดี๋ยวน้องจะอันตัดแหกมันขว้างก่อนเนอะ เจ้าแล้วเราก็จะมาซอยย่อยๆย่อยๆเนาะ แล้วเดี๋ยวน้องจะเอาไปกันน้ำต่อเจ้า มองหัวย่อยพอหรือยังนี่แต่น้องมากกว่าแม่เนี่ยนะเจ้า ก็แล้วแต่อัน ไข่เนี่ยเนาะเจ้าเนาะสูตรไข่สูตรมันพวกเนาะแต่น้องว่าหมกเองก็โอเคแล้วเจ้า เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวน้องจะมากันเอาน้ำมันออกเนาะถ้าเอามาเอาน้ำมันออกนะมันจะเหม็นเขียวเจ้า มาเดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะคะล้างมือเรียบร้อยล้างผักเรียบร้อยแล้วเจ้ามา กันเข้าไปกันเข้าไป แปลงคนเดียวกินคนเดียวเจ้า เป็นขี้มือตัวเก่าอูเลเนอร์ล้างมือเรียบร้อยเจ้ามา กันกันกันเอาน้ำมันออกกันย่อยๆ ถ้าเราบักกันเอาน้ำมันออกเดี๋ยวมันจะเหม็นเขียวเจ้า เดี๋ยวขออนุญาตไปกันน้ำก่อนนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจานมาตำน้ำพริกนะเจ้า เจ้ามา เดี๋ยวน้องจะมาตำน้ำพริกก่อนเนอตะกี้ผักกาดน้อยที่น้องไปกันน้ำมาก็ได้แล้วเจ้านี่เป็นหน้าแต่เป็นอีเนอร์น้องกันเรียบร้อยแล้วเนอร์ มา แล้วก็จะมี พริกเจ้าพริกพริกที่น้องเอาวันไปจี่ตะกี้นะมาเดี๋ยวเรามาตำพริกกันเลย เจ้า วันนี้น้องจานใส่เป็นนี่เนอร์ปลากระป๋องได้ปลากระป๋องมาเจ้าสามแม่ครัว ปิดไว้ก่อนเนาะ มาตำพริกกันก่อน เจ้า ว่าอันบางคนเพิ่นก็จะใส่ปลาทู ใส่ปลาลิมต้มพ่องก็มีเนาะแล้วแต่สูตรเจ้าแต่ว่าวันนี้ของน้อง น้องใส่เป็นปลากระป๋องเพราะว่าน้องชอบมันได้ตึงหวานได้ตึงข้นนะน้องว่านะแล้วก็ง่ายๆตัวเจ้า ตามพี่คือมันอันนี้หน่อยเนาะเลือกๆหน่อย เจ้ามา แล้วน้องก็จะใส่นี่ หอมเตรียมจีแล้วก็หอมแดง ที่น้องไปจีมาตะกี้เนอะ เจ้า ตามไปตามไปโอ้แสดงเงียบเงียบสุมาเตอะ วันนี้อันว่าอันน้องนิวยังมาดังตองโลเจ้าเจ้าวันนี้ฝนมันตก แล้วก็อันตะกี้ฟ้ามันเปล่งมานี่น้องก็เลยได้มามานั่งกลางแจ้งนี่เนาะกะว่าวันนี้อันถ้าจะได้อันอยู่ในจอกแล้วก็ไอ้ โอ้ยฝนตกเตะตกว่าพี่น้อง แก่มาแย้งนี่ไปทางใดพอบ่ได้วะเนี่ย มา นี่เนอร์เดี๋ยวน้องจะใส่ข่าไปตัวเนอร์ขายที่แถมว่าน้องนิวบ่ใส่ข่ากะบ่ใส่ข่ากะวันนี้น้องใส่แล้วเนอร์ใส่ให้มันหอมตัวเนอร์เจ้า น้องก็อัน ไปพอมาแล้วแต่น้องว่าอย่างยายแต่อัน เปิ้นบอกว่าให้ใส่ข่าไปตัวมันจะได้หอม เจ้าน้องก็ใส่ข่าแล้วเนอร์ ลองเอามาปรับปรุงดูหลายๆสูตรเนาะ ถ้าสูตรตั้งใดเป็นอย่างไรก็เอื้อนมาบอกน้องได้ แต่น้องจะเอามาแงะแงะแงะหลายๆวิธีเพื่อให้รู้ว่าอันสูตรตั้งแม่พริกเป็นอย่างไรตั้งเสริมงามเป็นอย่างไรตั้งละปูนเป็นอย่างไรเนาะเจ้า โอ้ใส่ข่านี่มันหอมแต่เนาะ อ้าวเจ้า น้องใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะ มา เดี๋ยวน้องจะมาอัน มาตั้งอัน เจ้ามา เดี๋ยวน้องตั้งไฟกำเนิดเดี๋ยวจาน นี้ กะปิเนาะตะกี้ไม่ได้ไปจีสักกำเนิดน้องก็เลยจานเอามาคั่วเอามาแนบกับอันกระทะ แล้วก็จะใส่แฮเจ้าแต่ส่วนมาก ก็จะใส่แฮเมืองเนาะแต่น้อง ไม่ได้เวลามามีเวลาไปกาตะได้น้องก็เลยสะดวกอย่างนี้เจ้าใจแฮนี่อันใส่ไปกับกะปิน้องเลยเนอะ เข้มข้นเหมือนกัน นัวเหมือนกันหอมเหมือนกันเจ้า เดี๋ยวคนให้มันหยาบๆกันเนาะเจ้า ใส่น้อย โอ้ไฟที่มันแหงเวยดีขนาดกระทะวันนี้ เจ้า นี่จะไปว่าน้องขี้แค้นเนอะสภาพอากาศมันว่าอำนวยเท่าใดนะวันนี้นะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาสภาพเหมาะๆดีๆเดี๋ยวน้องก็จะมาใจอันเต่าฮังโลอย่างเก่านะเจ้า อย่าไปว่าน้องนิวขี้แค้นเนอะ อืม จี้ก็หอมเหมือนกันนะพี่น้อง มา เจ้าถ้าเป็นกินนี่มันหอมไปถึงตั้งนอกคนเนอะ มาตามต่อ อืม เจ้าเสร็จแล้วเครื่องพริกแกงเฮาง่ายๆเนาะสไตล์น้องนิว ใช้เวลามาเมินเจ้ามา กำนี้เฮาก็จะมาอันนี้พาเขาแล้วเนอะ น้องจะเอาอัน เดี๋ยวสุแม่ตัวเนอะ เดี๋ยวน้องก็จะเอาอัน ผักกาดน้อยที่เฮากันเฮาเตรียมไว้แล้วเนอะใส่ลงไป เจ้า หลังจากนั้นก็จะตักพริกแกงที่ตำลงไป หอมสวยๆเจ้า หลังจากนั้นง่ายๆปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องเจ้าเทลงไปเลย บางคนพวกก็จะเอาไปต้มก่อนนะเจ้าเพื่อนั้นจะเอาน้ำให้มันนัวหน่อยเนาะแต่น้องบัดต้มละน้องเทใส่อีไปเลย เสร็จแล้วเราก็เอามาสูนมายำกันเลยเจ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้เนอะ เนี่ยสูตรของน้องนิวง่ายก็ง่ายๆ นืดลงไปเจ้านืดลงไป นี่ แล้วน้องก็จะได้ตัวนี้ประกอบเพิ่มความเปรี้ยว ฉีกลงไปเลยนะเจ้าง่ายๆไม่ต้องไปหั่นไปซอยละ ฉีกโอ้โหสะดงสะเดนโมสุแม่เตอะ ไป ใส่ไปแหม แล้วแต่คนมักนะเจ้าบางคนก็มักส้มบางคนก็บ่มักก็ได้ อันนี้น้องล้างเรียบร้อยแล้วเนอะ มา ศูนย์ศูนย์ศูนย์มันเข้าไป หลังจากนั้น น้องก็จะใส่ตัวปรุงรสนิดหน่อย อูมามิของเรานี่เอง มาเจ้าใส่เข้าไป มักนักก็ใส่นัก มักน้อยก็ใส่น้อย แต่ว่าน้องยังบ่ใส่น้ำแปะเด้อเนอะ เดี๋ยวจิ้มสักกำก่อนเนอะ อืม จับแล้วนะ แต่ว่าขอเตรียมแหมนิ้ว อืม มันได้ความหนัวได้ความหวานของปลากระป๋องเจ้า แล้วก็ได้อันความส้มของบะกอก เมนูง่ายๆบ้านๆเนาะ แน่ หลังจากนั้นหอมแดงที่น้องซอยไว้ตะกี้ น้องก็จะเอามาใส่เนอะ เอาซอยศูนย์เข้าไป แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีหน่อยเจ้า สูนเข้าไปหน่อย เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันแล้วเนาะ เจ้า มา เสร็จแล้วเนอะ เดี๋ยวน้องจะตักใส่จานแล้วนะเจ้า มา แซ่ผักกาดน้อยโมโมะเจ้าเนี่ย เป็นกับข้าวเจ้าเนี่ย พอเนี่ย แซ่ผักกาดน้อยน้องนิวสูตรฉบับง่ายๆใส่ปลากระป๋องเจ้าเนี่ย วันนี้ได้จิ้นหมูมาแอมแหน่อย มา เอามากินกันเลย เอบีหยอกหยอกหยอก กับข้าวก่อลำกับแก้มก็เหมาะสุดๆ อืม พอพอเขียวๆของน้องเนี่ย อืม สุดยอด กับอันแสมจานเห็นหน่อยเจ้า เหมาะ ใครมากไข่หมูกับเกาไข่หมูเนอะ แต่ว่าไข่หมูน้องกินหลายคาบละ วันนี้ขอเปลี่ยนเป็นจิ้นทอดพ่อง ใส่ปลากระป๋องนี่มันหนัวดีเจ้า มันได้ตึงน้ำความหวานได้หลายอย่างน้องว่ะ อืม เหมาะเหมาะแต่ถ้าคุณแบบมากพักนะ น้องว่าเมนูนี่ก็กินกันได้เนอะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็น มันไม่เขียวอ่ะ เพราะว่าเราไปกันน้ำมาเนาะ แล้วมันได้ปลากระป๋องนะ มันเหมาะ มันกินง่ายเจ้า นะ กำง่ายๆ อืม บางคนก็ใช้พริกแต้เนาะก็เอาไปจี่เหมือนกัน สิบนาทีก็บ่ถึงเนาะเมนูเนี่ยง่ายง่าย หืม ใส่บะกอกตัวเท่าเหมาะ แล้ว มากกับเจ้า อืม สุดๆเลยพี่ๆ บัดเดียวว่าแกน้อยก็เคี้ยมเนาะ ที่น้องเอาแม่นี่ก็ไม่ใช่ว่าน้อยจะได้นะคนของว่าว่าแกวัยรุ่น พ่อ พ่อคนแปลคนกินนะ นอกกำลังจอมล้อมเนาะ เดี๋ยวเปิ้นจะถามว่าน้องจอมล้อมมันแปลว่าหยัง <laughs> น้องก็ฟังคนเฒ่าเปิ้นอู้แม่เนอะ อืม อันพี่สาวไปหางดงก็กระตักมาแต่เจ้านะว่า โอ้ แล้วเจ้าฝนตกดีขนาด น้องเขาว่าโอ้สันทรายนี่ก็ มัน พอบ่ได้ดูดในหยังเตียวไปทางใดก็เจ๊ะแม่แม่ตกเกินเจ้า ลดความอ้วนได้เนี่ยเมนูนี่นะสำหรับคนแบบกินข้าว เอาแซ่กินเป็นพูดท้องว่าอย่างกินมาได้เนาะลำเจ้า อืม ว่าอัน แหนมัน ตังแม่แวงตังอย่างเปิ้นไหลไทยไหลมานักห้องแล้วกันน้องโพอัน ในข่าวหน่อย เจ้า ตังได้ฝนตกฟ้าฮ้องก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะเจ้า อากาศเปลี่ยนแปลง อืม เปิ้นว่าอย่างก็ กินข้าวตัวฮ้องเพลงตัวกินข้าวตัวเนี้ยกินตัวอัน จะได้แฟนเท่าโอ้ เป็นกรรมบักเก่าเนาะ คนเฒ่าเปิ้นก็อู้เฮาฟังก็ว่าเปิ้นขี้คร้านฟังเฮาฮ้องเพลงหูตะ น้องนี่ฮ้องไปเลยเนี่ยเสียงมาตรงคี <laughs> แต่ฮ้องตั้งใจเพื่อก็จะพอได้ว่า ขอแย้งกันเถอะจะไปฮ้อง อินดูเจ้าของเพลงว่ะ <laughs> ฮะ ข้าวสิบบาทจะหมดถุงแล้วเจ้า เนาะเมนูมันมากเนาะกินอย่างใหญ่มันก็ตึงแบบแก้แบบเบื่อแต่ไปน้องแหละ คนมันมากอะเนาะ ฝีมือตัวเก่าเจ้า เฮามักอย่างใหญ่เขาก็ใส่อะเนาะ อืม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้อัน น้องนิวจะขอตัวไปก่อนนะเจ้าข้าวนึ่งจะหมดละพอสีท่าจะไปอิ่ม ถ้าจะไปซื้อข้าวนึ่งเพิ่มสักห้าบาท จะเอาสิบบาทก็กลัวมันหนักไปเนาะ ถ้าใครชอบคลิปแซ่ผักกาดน้อยใส่ปลากระป๋องของน้องก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตัวนะเจ้า เดี๋ยววันพุธมาพอว่า น้องจะไปไปแอวไหนไปกินอันหยังหรือว่าจะแปลงอันหยังจะไปฟังใกล้กันเถอะเนอะขอฝากอัน น้องนิวไว้ในดวงใจเจ้านะเจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ตัวนะเจ้า